สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการก่อสร้างเส้นทางงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง ขนาดกว้าง ห้า เมตร ระยะทาง ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร ในขั้นตอนเตรียมพื้นฐานทาง และบดอัดลูกรัง โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านปะระ ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จบข่าว สุรยาเจโซอ่าน